สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับในวันที่ 15 ตุลาคม 2564 นะครับ วันนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขโชคลาภกับความฝันของคุณยายบัวเนาะครับเนาะก็อยากให้ท่านผู้ชมไปตีความฝันของคุณยายบัวนำกันเนาะครับเนาะว่าเพิ่นฝันแบบนี้จะตีเป็นตัวเลขแบบใดเพื่อความฝันของคุณยายบัวอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลในงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2564 นะครับ ครับท่านผู้ชมก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำเด้อครับเด้อโอ้บอกพริกพั่วบ่อันนี้
เขาเอิ้นที่นี่ที่แข้งที่พวก มันอันมันเป็นพวกได้นะเป็นหมากให้หมากมันอยู่
ครับ เนาะคือบักแข้งเนาะ
อืม
เขียวๆคือบักแข้งนี่ยาย
อืมมันเอานี่คือเรื่องคนที่ขึ้นพุ่นน่ะ
ครับ เบิ่งเบิ่งบ่เคยเห็นจักเทื่อจังได๋ต้องคือบักแข้งแท้
เอาก็หาคือเบิ่งนี่
เนาะยาย
อืม
บักพริกนี่คือบักแข้ง
คือมันแข็งด้วย
<laughs> บักพริกกลมๆไหม
เออ มันก็คืออ่อน
<laughs> เขาเอิ้นบักพริกหยังไงก็ยาย
จักเอิ้นน่ะพี่เอียง
มันเผ็ดอยู่ยาย
เฮ็ด
บ่
เออ
ความฝันยายนะ
นอนมือคันมาไฟหนูศูนย์ศูนย์น่ะขาแม่คุณโอ้ยกูขายหาถึงนั่นแหละ
ครับ
แล่นอ้อมเฮียนแล่นก็แล่นอ้อมเฮียนเนาะ
<laughs> ยายก็แล่นอ้อมเลยบ่
กูขายหาถิ่มบ่ผมว่า
ครับ
กูซ้ำกูแท้ผมว่าแต่สิแม่เอาซะเอาซะงั้นเอาซะเลขหนึ่งผมว่า00ผมว่า
เพิ่นสูนเรื่องหยังล่ะยาย
ศูนย์จักเล็บคนน่ะคนนั้นนั่น
ครับเพิ่นโมโหมาไล่ยายได้บ่
มันมาให้มันบอกคือเสียบอกเลขคือนี่ให้เฮา
ครับ
เออ มันบ่จักเลขอาจจะนี่ให้กระจำถ้าก้อยก็ให้ศูนย์ศูนย์ก้อนก็ได้กระถือให้มันอยู่
ครับ ครับ แต่ว่าเพิ่นสูนแห้งบ่
ศูนย์นะสัน
สูนเรื่องหยังบ่ถามเพิ่นบ่
บ่ถามแล้วผีจะบอกเฮา
โอ้
ถ้าเป็นผีคือที่บอกเฮาแต่ปล่อยพวกเฮายันนะ
ครับ ครับ
โอ้ตื่นมา
เพิ่นบ่บอกเลยบ่เพิ่นไล่อย่างเดียวบ่
ในมึงกูพอคุยขายห้าเพิ่น
อ๋อยายก็แล่นนี่บ่
แล่นแล้วถือขอนไล่ขายายอ้อมเฮียนแล้ว
บ่ยายก็แล่นอ้อมเฮือนได้บ่
อ้อมเฮียนก็นำมาสิสุดท้าย เบิ่งกูสิเมียกูเอากันให้เอาเลขให้อยู่เหรอวะ
เพิ่นเว้าแบบนั้นบ่ยาย
เขียนเลขให้เขียนเลขให้00ไอ้ซะเลขกันเหรอวะเมียก่อนเหรอวะ
เอาซาเลขบ่เพิ่นว่าเมื่อก่อนเพิ่นว่าจั่งซี้บ่
จะเลขให้กูจักมันเคยเห็น
เพิ่นเขียนให้00เหน็บใส่กระเป๋าให้พร้อม
นี่ใส่กระเป๋าให้เฮาแล้ว200น่ะเอาอันเสือเด้อเลขเหรอวะ00เหรอวะ
ครับ
แต่ก็ตื่นพอดี ตื่นมาพอดีก็บ่หันไม่ยังเท่าเย็นนี่
ครับ
หันสองคืนนี่เด้หัน
แต่ว่าตียายตีนั่นตีเป็นแบบใดก่อนเมื่อกี้
ยาย ตีว่าอันผู้ชายกับน้ำหาเนาะ
ครับ
มันตายก็เป็นศูนย์นะมันจะซื้อหาศูนย์ศูนย์หา
ครับคนตายครับอ๋อ 5005ครับ
ก็00เนี่ยก็คือยายก็คือหลานบ่าหา00นะ
ครับ
ก็ตรงกันที่เด้อ
ครับอันนั้นเด็กดอนพุตาเพิ่น
ตรงก็เด็กยายอยู่
เขาไปเข้าฝันเพิ่น
สิซื้ออยู่หรอกสิซื้อหา00
ครับ ครับ
ใส่กับน้ำหาสิซื้อเอาเบิ่งอยู่มันก็บอกศูนย์แต่
แล้วมาบอกคักกะตีศูนย์กับศูนย์บ่ไล่ยายอ้อมเฮือนเลย
ศูนย์ หลอกมาดบอกอยู่อีพอไผยักเสียหายเลขให้แต่ปัญหา
ครับ ครับ
มันตีว่าเป็นหลอกมาด
ครับ เพิ่นให้ตีปัญหาเนาะนี่เนาะ
ตีมาหาเอานี่
อ้อมเฮือน
อ้อมเฮือน
เฮือนยายบ้านเลขที่เท่าใดเกาะ
เฮือนหลังน้อยหลังน้อยแล้วนี่น่ะ
ครับ
151
151บ้านเลขที่ของยาย151เนาะ
บ้านที่ตัวเก่าแล้ว151จะออกบัดนี้จักเลยไปเอาหลุดนี่เนาะ
ครับ มันอาจจะออกบ้านเลขที่ก็ได้เนาะยายเนาะ
น้ำก็จำอย่างนั้นวันที่ 151
ครับ ความฝันของยายก็บ่หลายโต
บ่ตัวนี้
กะ00ต่อสู้มาเขียนให้เนาะ กะในความฝันยายก็แปลเป็น50
เออก็เป็น
5005
ผีก็มันก็ตายกันศูนย์
ครับ
ก็นำหาอยู่ก็ซื้อเป็น00ประมาณว่าอีแม่มาหาก้อนแก่ลูกชายฟังหำอีแม่มันไปหาศูนย์บ่แม่เพิ่นว่ามา
ครับ
บอกก็ถือว่าที่เฮียนเฮาเขาดอก
ออกเลยบ่ ออกเลยบ่ยาย
ไม่ได้ซื้อ
อ๋อ แต่มันเลขมันออกอยู่
เลขออกอยู่ไปซื้อ
ครับ
ประมาณว่าบ่แม่นนี่แม่คันว่าไปพอ00ต้องหาศูนย์มาว่า
ครับ
กูบ่มาของกูซื้อ กูซื้อที่เฮียนเฮา
ซื้อบ้านเลขที่
หรือว่าคุณอันออกมาว่า50
ครับ
มันอันอีแม่เอ้ยไปซื้อเพิ่นว่าออกมาออกนี่เขาออก50นะ
ครับ
เออ
ออกไปแล้วแม่นบ่
ออกเลยหาตัวรุนแล้วออก
ออกตะโดนเนาะ
เออ
อันนี้ฝันใหม่เนาะยายเนาะ
เออ
ฝันแบบเก่า
มาออกเลขล่าง50น่ะ
ครับ
โอ้ปวดปวดขันขันเด้อคนเมียแลนไร
<laughs> ตาสู้แล่นไรจนเมื่อยบ่
แม่ก็ว่าโอ้ยตัวอันจะปานอีต่อสู้ไล่ขาข่อย <laughs> ไล่ขาคนแก่ลูกความยิน
แก่ความฝันให้เพิ่นฟังบ่
แต่ปานก็ปานก็ผันมาเลยปานไล่ก็ปานก็ตีไปจนนั่นล่ะหรอก
โอ้ย มันเลขยายจะเข้าหรือบ่กะซะ มันเลขยายจะเข้าหรือบ่กะซะ
จากเขาซะหมดนี่มันเนาะ เงินก็บาทเดียวนี่
แฮงทุกข์แฮงยาก
โชคให้แน่บาทนี่เพราะที่กระทานก็ได้ โอ้ย
เจ้าที่เจ้าทางเนาะยายเนาะ ให้โชคให้ลาภเนี่ย
มันจะไม่อันเฮ็ดอันให้ยายสามเที่ยวยายบ่ถือจักเที่ยวเลยอันก็เที่ยวยายก็ถือจำได้ซื้อเลข
ครับ ครับ
มันมาเข้าที่นั่นนี่เฮา
อ๋อ มันบ่เข้ากันกับอันนี้
มาเข้ากันยานตัวนี้ซ้ำนะ
บ่ครับ
ผียานก็เป็นเด้อ <laughs> บ่เข้าเลย ไอ้คนเต้นถูกเต้น
อ่ะ ลองเบิ่งเนาะยายงวดนี้เนาะ
เออ
งวดนี้ให้ลองเบิ่ง
เออ ก็ว่าอัน ก็ว่าบาดนี้ตีความฝันตลอดเลยบาดนี้
ครับ
เอาใส่ให้ยายบาดซื้อความฝันเลยบาดนี้
ครับ
เออ มันบ่ให้
งวดนี้ให้แบ่งซะก่อนเนาะยายเนาะ
เออ
ให้แบ่งก่อนงวดนี้ งวดหน้าถ้ามันเข้าก็ค่อยแบ่งอีก ถือว่าเพิ่นบ่ย้านกล้องดอก
อันนั้นตื่นกล้องไอ้หยังเฮ็ดกูที่ว่าคนเฮาเนาะ
บ่ครับ
บ่เคยเฮ็ดเทื่อนะ บ่ตีเฮาเด้
โอ้ ครับ โอ้ ต่อสู้ย้านกล้องเนาะ นี่เนาะ
บ่ไหว อีตาบ่ขออีกก็ขอมันไถ่ความเบิดล่ะ
ครับ
ไปก็หักแขนยายเบิดล่ะ
ครับ
มีแขนยายไปน้องมาขึ้น
โอ้ เจ้าที่เฮานี่บ่
ก็สู้เฮ็ดให้เฮานี่
โอ้
อีตาผู้ชายก็สู้ เออ ตาเอ้ย ให้หลานขอเลขหลานเด้อ หลานสิ คันถือเลขหลานสิเฮ็ดเฮียนให้ไหม
ครับ
ก็ถ่ายเอากล้องไป บ่ถือก็บ่ แล้วมันก็มีแขนข่อย
โอ้ ยายจนเจ็บแขนบ่
เออ มาข้าน มันมีแขนกูบ่หรอก
ครับ
มันอันมันไม่ถ่าย
ครับ
คนยานกองผี
ครับเพิ่นเป็นผีเนาะ
ก็ไม่เฮ็ดทุกที่
ครับ
อันนี้ให้บาปนี้ก็เศร้าอันนี้เนาะ
ครับ
แต่มาถือก็เลิก
ถ้าถือก็ค่อยแบ่งปันเพิ่นเนาะ
เออกันมันถือบ่ถือฮักก็หาหนาฮักก็ซื้อความฝันตลอดไม่โดดมัน
ครับ
สิเล่าเบิ่งสิถือไปถือว่าหาหนานี่
ครับ ก็ที่มาถามมาแต่ความฝันยาย
เออก็ซื้อความฝันกับพ่อ
สนว่า ตาสู้ยานกล่องอีดี
ยันกองอีตังอีตังก็ไหวด้วยเหรอ อีตังแม่เงี้ยตังก็ว่าโอ๊ยบ่เอาเรื่องยาคนขี้คนลุก มัน
<laughs> คนคิงลูกว่ะ
มันคนขี้ลุกตั้งแต่ทายหันไป
ครับ
แค่มาเป็นนะ
ครับ
ประมาณว่า
บ่ขออนุญาตเพิ่นเนาะ
ไม่ขอเพิ่น
โอ้ตาสู้เอ้ยขออนุญาตถ่ายลงให้เด้อตาเอ้ยลูกหลานก็บ่ได้มาลบหลู่หยังดอก
แกบอกว่าฟังเนาะแกบอกว่า ไว้หนูหายเฮ้ย มูพี่บาเล็กดู แต่ทุกทีเขามาหักคอกูเรา
<laughs> บ่หักคอ
มูบอกให้
ดีต่อหักตะแขนบ่
หักแขนหักแขนหักคอไม่ไหววะ เฮ็ดกับทุกที่เผื่อ
<laughs> ครับ
ผีมันว่าให้
ครับ
คือไทยเอาเงี้ยหน่อยเลยต่างไทย
บ่ ถ่ายเอาเงินตาสู้ตาสู้ไปเฮ็ดให้ยายไปหักแขนยาย
มันมีแขนใหญ่ไปรอดมันก็เอิ้นจะให้
ครับ
พอน้อยกับแม่สะโพกพนเอาคนดีซะอื่นก็เฮ็ดขันหายเกี่ยวขันออกอย่างเกี่ยวกับไข่มา
ครับ ครับ โอ้แต่งขันหายเพิ่นเนาะ
ในขันหาก็หิเข้ามาขอยายเกี่ยว
ครับ
กับไข่ เอิ่นใส่ไข่ห้ามไปเอิ่นเหมือนนะ
อืมครับ
นั่นลวงโพด
โอ้ครับ
ลวงไรบุรี ลวงไรก็เฮ็ดให้เฮาพี่นะแต่สู้กับไปมาให้นะเฮ็ดกับทุกที่เพิ่นว่า
<laughs>
เฮ็ดกับทุกที่
บ่ผมเดี๋ยวขออนุญาตเพิ่นดอกตาสู้เอ้ย ให้ลูกหลานทายทำไปเด้อเนาะยาย แบ่งปันโชคลาภ
วันนี้
ให้ลูกให้หลานนำแน่
เข้ามาแล้วคนอยู่เห็นก็ยายบัวแล้วขอได้กล่องผมบอกไอ้ขอกูจังแล้วกูจะนอกกล่องพี่ <laughs> กูไม่แต่งตัวเองนะกูมีนอกตัวพี่กันนอก
<laughs> ครับ
กูแต่งตัวใครอยู่กันนอก
เอาธรรมชาติเอาธรรมชาติแล้วเนาะยายเนาะ
ที่แต่งตัวให้ยัง แต่งตัวมันไม่เละกันนอก <laughs> อะไรเขาก็จำเห็นกล่องใหญ่หัน
เดี๋ยวผมจะขอตาสู้อยู่ดอก ตาสู้ขอนี่เด้อตัวเลขโชคลาภ อยากให้ลูกให้หลานเด้อลูกหลานมาทายก็ดีเนาะยายเนาะ
ที่เข้า มาก็ยาให้ ที่เข้ามาก็ยาให้ก็ขอเลยขอเบอร์
ครับ อาตีความฝันให้ฟังอีกเนี่ยยาย
อันนี้ลวง แล้วพันคนตัวพันก็ได้พันตัวถึงอะไรคนตัวไม่เท่านั้น
เป็น50เนาะ
50นี่เลข
แต่ว่าตาสู้เขียนให้00เพิ่นเหน็บใส่กระเป๋าให้เด้อบ่ยาย
เขียนให้ เนี่ยเซอันเขียนเซนี่นะให้
ครับ
ตัวห้องนี่เอาซื้อเอาเขียนให้นี่
โอ้เขียนใส่โตยายด้วยนี่นะ
หาก้อนก็เขียนก็ตามผ่านไปละ 00
โอ้
ซื้อบักมาโทรหาบักมาบักกระถือหาก้อนบักตะปานกระถือหาก้อนออกต้นนั่นละแต่ก็มันอยู่เฮียนกูเก็บปีใหม่มาให้เลข
ครับ ครับ ครับ
ให้ตัวเก่ามาจากเลข
ก็เพิ่งมาฝันอีกเท่านี้
มาพันนี่บัดนี้
ครับ ฝันคือเก่า
คันคือเก่ามาให้เลขคือเก่า
ครับ
มันมาจากเลข กตีก็มันทั้งมันก็เป็นมันก็ตายนั่นหางกตีศูนย์สั้นก็ได้
ตาสู้เลยมาเขียนใส่โตให้เลย อืม ใส่สวงยายนี่บ่
หาคอยก็ใส่ส่งนะหาคอยเลี้ยงกันเท่าไหร่
<laughs> 00เลย
00
ครับ
มัน00เรื่องมาขาเฮาศูนย์ให้เลขพร้อมจัก
ครับ
นั่นจักเลขจักเบอร์อยากมากว่าไง
ศูนย์แห้งบ่เพิ่นว่า
กันนี้พ่อเขาบอกเลขที่โอ้ยก็สิซื้อหลายๆสร้างแค่ไหนมันบ่ถือกับโตแล้วบ่จักเลข
ครับ
จักกับโตทำมันเถอะ
อืม
มันบ่จักเลขจักเบอร์เลขก็บ่ซื้อก็สร้าง
กับบ้านเลขที่ยายเนาะ151บ่ยาย
151
ครับ
151เลขที่ก็ เลขที่ตนกัน187
อ๋อ มีสองบ้านเลขที่เลยบ่เดี๋ยวนี้โอ้มีสองหลังครับเนาะ
สองหลัง
อ๋อหลังใหม่นี่187
หลังไม่เอามาเอากุ้ยแกบ
ครับ
เป็นกุ้ยแกบ187หลังเอามาให้ใส่หลัง
ครับ
151
อ๋อ
ซื้อแต่กระสุนตายคน
ครับครับ หลังเก่านั่น151หลังใหม่187
187
ครับ
ซื้อแล้วโหลดซื้อแล้วที่โพด
ตาสู้นั่น ไล่อ้อมหลังไหนเกาะหลังเก่าบ่
หลังพุ่นแล้วเก่าพุ่นแล้ว
โอ้หลังบ้านเลขที่ 151
มันบ่มามันมาจากหลังนั้นไล่ขาหลังเก่าพุ่นมันอยู่หลังเก่าจักแล้ว
ครับ <laughs> ก็จะไปออกอยู่หลังเก่าบ่จักเนาะยายเนาะออกบ้านเลขที่หลังเก่า
มันก็อยู่หลังเก่าหลังนั้น
ครับ
กันนะสิมั่งแม่นะ
ครับ
กาว่าสิมั่งเฮียนเหมือนสิมั่งนี่ดอกอัน เฮียนหลังนี่กระปาน
ครับ
มั่งเอาก็สิเอาให้ดอกมาเฮ็ดเอาขาวเฮ็ดอันก็มกไว้มันนะ
ครับ
มั่งเอาแล้วสิเอาดินมาถมข้ามาแล้วคันนั้นศูนย์ให้
ครับอ๋อ
จะมั่งเฮียนหน่อยตัวมาเฮียนกูที่ว่าตัว
ไล่คือเก่าบ่ยายเพิ่นไล่ตีคือเก่าบ่
ไม่มามั่งเฮียนกูได้ที่ว่าตัวเนาะ เฮียนกูที่ว่าตัว เฮียนมันหลังนั้นอยู่ตัวหัน
ครับ
ตายก็ตายค่าเฮียนหลังนั้น
ครับ งั้นตะสู้หน่อยนั่นเนาะ
มั่งไม่ได้ก็บอกไม่ต้องไม่ได้เนี่ยเอาไปโลด
โอ้ขนาด 00ยังมาเขียนเลขให้อยู่เนาะยังมีอารมณ์เขียนเลขให้อยู่
มันก็แพงอยู่
ครับ
แต่ตอนหน้าที่ก็สู้
เอาสิให้เลขคนมาสิบ่
ให้เลขหายมาเอามาให้ถือซื้อเอานี่กันออก เรื่องให้มันเถอะเมียแม่ก็เด้อเอาเลขก็ซื้อเอาคนละ
ครับ
ไปซะบอกไปโลดไปแซงไปก็มัน มันมาแล้วสิมาหากันเนี่ยมาแซงกับหายเลขตีว่าเป็นเสียให้กันไร
ครับ
มันมาเรียกได้หัน มันมาเรียกยังตีว่าเป็น
อืม
ให้ตัวนึงก็ออกตัวนึง
แต่ว่ายายนี่เคยฝันแม่นเกี่ยวกับบ้านเลขที่นะเนาะ
อันตัวนั้นที่ก็จำ
ตาโดนแล้วแต่มันออก ครับ กะโดนเดี๋ยวเพิ่งมาฝันอีกบ่ยาย
อันเตะฝุ่นเตะออกอันเตะฝุ่นออกเลยล่างหา005พุ่น
ครับ
สายหุ่นออกเลยเธอมาฝันตอนขึ้นบ้านนี่นะ
อืม บ้านเลขที่บ้านเคยออกบ่
ใคร
เลขที่บ้านเคยออกบ่ฝันนะ
ออกอยู่อันนี้ก็ได้เตะสะทุยเตะออกเด้ออันนี้
ครับ
ที่บ้านหา115 ไม่ออกไม่ออกหล่นในเย็นนี่
ครับ ครับครับ
ออกแต่หลายปีแล้วอันนี้
มัน อืม
ฮักก้อนฮักก้อนโอ้ยกูไปซื้อฮักก้อนออกฮักก้อน151ได้3ตัว
แต่ยายฝันเกี่ยวมันจะออกเลยแม่นบ่
ก็บ่ซื้อก็ซื้อ6หุ่นใจ
ครับ
651หุ่น
เพิ่นเข้ามาปัดออก <laughs>
ถ้าว่าเห็นหาเห็นหก
ครับ
ซื้อหกใส่
ครับ
ออกมา151โอ้ยหีแมวก็ดอก
เต็มเต็ม
ออกดีเห็นหลังเถอะฟัน
ครับครับ
มันให้ดีอยู่มันเลขงามอยู่5115นี่
ครับ ขอบคุณหลายๆคุณยาย
ไปให้มันถึงวันนี้ได้วันนี้
ครับครับให้ถือกเนาะยายเนาะ
เอ้ยถึงใส่มันเงินใส่
ตาสู้เอ้ยกะอยาแพงตัวเลขเด้อลูกหลานก็มาขอแล้ว
ไอ้มันมีเงินซื้อถึงแน่
ครับ ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นความฝันของคุณยายบัวนะครับเนาะ คุณยายบัวเพิ่นก็ฝันว่าคุณตาชูนะครับ ซึ่งเพิ่นเสียชีวิตไปแล้วนะครับ เพิ่นก็มาเขียนให้ตรงเอวนะครับ ตรงเอวของคุณยายนะครับ เป็นเลข00นะครับ ส่วนคุณยายตีความฝันนะครับ เพิ่นก็ตีว่าผู้ชายเป็นน้ำหานะครับเนาะ ตาสู้นั่นศูนย์เพิ่นก็ตีเป็น50นะครับ แต่กับบ้านเลขที่ของคุณยายนะครับ เป็นบ้านเลขที่151นะครับ ซึ่งตาชูได้พักอาศัยอยู่ แต่ยังมีชีวิตอยู่นะครับเนาะ ครับเดี๋ยวแอดมินจะ ย้ำตัวเลขความฝันของคุณยายบัวให้ท่านผู้ชมฟังอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะคุณยายบัวเพิ่นฝันได้0050 และ 151 นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบตัวเลขความฝันของคุณยายบัวนะครับก็เอาไว้เป็นแนวทางเด้อครับเด้อเพื่อมันเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะในงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2564 นะครับ แอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อการลงทุนก็มีความเสี่ยง 100%เนาะครับเนาะก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชมถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำเด้อครับเด้อ บุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับ ที่มารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญ โชคดีตลอดปีและตลอดไป ขอให้โชคๆมั่นๆกันทุกคนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ